สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง นายณณัฏฐ์หงษ์ชูเวช สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งผลให้นายแพทย์เชิดชัย ตันติสิริน แกนนำคนเสื้อแดงผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ สามสิบห้า ขยับเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทน ส่วนลำดับที่ สามสิบหก ที่รอเป็นสสคนถัดไปคือนายก่อแก้วพิกุลทองแกนนำเสื้อแดงอีกคนหนึ่ง สำหรับนายณณัฏฐ์เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทยก่อนที่จะดำรงตำแหน่งสสได้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและยังมีบทบาทในพรรคเป็นตัวประสานงานสสกับนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ ทั้งนี้นายณณัฏฐ์ได้รับการเลื่อนเป็นสสเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนนายสมศักดิ์เทพสุทินที่ลาออกจากสสเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่าอาจเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีคนใหม่ในรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน หลังนายพิชิตชื่นบานลาออกจากกรณี สี่สิบ สว ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบคุณสมบัติ หากดูในเพจณณัฏฐ์หงษ์ชูเวชได้โพสต์ภาพล่าสุดในการลงพื้นที่ทัวร์นกขมิ้นร่วมกับคณะรัฐมนตรีโดยระบุว่าสี่บุรีพื้นที่หลากหลายโมเดลแห่งการจัดการและเสน่ห์แห่งการท่องเที่ยวผมได้ติดตามนายกเศรษฐาและคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่สี่บุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และเพชรบุรี พบมีการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนทำให้ช่วยจัดการปัญหาหลายอย่างมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก การผลักดันให้สนามบินเพชรบุรีเป็นเพชรหัวหินเพื่อผลักดันการท่องเที่ยวหัวหินให้เป็นหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวตลาดกลางสินค้าเกษตรที่ตลาดศรีเมืองสร้างพื้นที่ให้เกษตรกรขายตรงกับผู้บริโภคสร้างราคาที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย และเป็นจุดกระจายสินค้าสู่หลายประเทศ นอกจากนี้ต้องขอขอบคุณข้าราชการผู้เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานที่ร่วมมือร่วมใจกันให้ข้อมูลเปิดเผยปัญหาเพื่อรัฐบาลเศรษฐาสามารถเดินหน้าในการจัดการปัญหาตลอดจนหาทางในการสร้างความกินดีอยู่ดีให้พี่น้องประชาชน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแรงเชียร์กำลังใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับโดยจะขอทำทุกอย่างให้สมกับความไว้วางใจที่ได้รับมา